สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญปลงศพนะครับหลวงปู่ชูวัดนาคปรกเนื้ออัลปาก้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันมูลค่าตลาดนะครับที่เร่งหากันนะครับตั้งแต่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นปลายนะ เหรียญที่ผมนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตนะครับเบื้องต้นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้านะครับจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันนะครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับข้อมือท่านนะครับตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับคมๆลอยๆบนพื้นเหรียญนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่จะมีเส้นแตกนะครับคมๆเลยนะครับแบบนี้นะ เป็นขีดเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับที่ผมดูเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมจะดูมุมล่างฝั่งขวานะครับจะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับยาวๆนะครับแต่ไม่จดขอบนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญเนี่ยคมๆนะครับแต่ไม่จดขอบนะ ผมตะแคงให้ดูนะครับคมๆแบบนี้นะ แล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับกระหนกตรงนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวนะครับ เป็นขีดนะครับแทงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับในกระหนกตรงนี้นะครับจะมีเส้นนะครับขนแมวเนี่ย นะครับลักษณะเป็นขีดขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับอักขระตรงนี้นะครับป้ายอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับแล้วด้านบนนะครับตรงกระหนกเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับลาดลงมานะครับลงมาทางเฉียงมุมฝั่งขวานะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหม จะมีเส้นแตกนะครับบนกระหนกด้านบนเนี่ยนะครับ ตรงตารางด้านบนนะครับจะมีเส้นแตกเฉียงลงมานะ แล้วตรงปลายยันตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นแหลมๆนะครับ มีขีดลอยๆนะครับขึ้นมานะครับตรงยันลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ คมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับในตัวอักขระตรงนี้นะครับ ในตัวอักขระเนี่ยจะมีเส้นนูนๆนะครับซ้อนในตัวยันนะครับผม นี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ เนี่ยครับลักษณะนะครับจะมีตัวหนาๆนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วจะมีเส้นขนแมวลอยๆนะครับอยู่ในตัวยันเนี่ยคมๆขึ้นมาลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ แต่บริเวณตรงหัวยันตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นเดี่ยวๆใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยนะครับจะเป็น2เส้นนะครับ มีด้านล่างเนี่ยจะหนานะครับด้านบนเนี่ย นะครับจะบางลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกัน หูเจาะนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่หูเจาะนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญเป็นเหรียญเก่านะครับโบราณนะครับ เหรียญเนี่ยจะมีรอยเหนอะๆนะครับตามธรรมชาติของเขานะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วในตะแกรงตรงนี้นะครับนี่เส้นขนแมวพวกนี้นะครับก็จะเป็นเส้นคมๆเลยนะเส้นพวกนี้นะครับจะคมๆเลยนะครับนี่ เราผมโฟกัสเนี่ยเส้นพวกนี้นะครับเขาจะคมๆแบบนี้นะ พื้นนะครับ เนี่ย พื้นนะครับผมเขาจะตึงๆนะครับ อาจจะมีรอยเหนอะๆบ้างนะครับตามมุมขอบอะไรพวกนี้นะครับ ตัวองค์พระนะครับเขาจะตื้นนะครับ นะครับผมเม็ดไข่ปลาพวกนี้นะครับเขาจะนูนคมขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ มีแบบที่ผมบอกนะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมทิ้งลิงก์นะครับไว้ในช่อง YouTube ให้แล้วนะครับผม ส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับ นะครับตัวองค์พระนะครับที่ผมบอกนะครับเขาจะตื้นนะครับกระหนกด้านนอกนะครับเขาจะคมนะครับ เม็ดไข่ปลาเขาจะนูนชัดคมขึ้นมาแบบนี้นะ ธรรมชาติของเหรียญนี้นะครับ พื้นเนี่ยจะมีรอยเหนอะบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือกระหนกนะครับมุมฝั่งขวานะเห็นไหมกระหนกเนี่ยเขาจะนูนคมขึ้นมาแบบนี้นะ นะครับผมอันนี้ก็ บริเวณนะครับมุมพื้นนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับบริเวณใบหน้ากันนะครับ ใบหน้าท่านนะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับนี่ใบหน้าหลวงปู่นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันนะครับสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะยื่นออกมานะครับตรงตัวยันนะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่ จะมีเส้นแตกนะครับหนาๆนะครับนี่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นขีดนะครับหนาๆเนี่ย อยู่บริเวณตรงนี้นะเฉียงๆออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับยันตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับ ตรงนี้นะนี่ ตรงนี้นะครับนี่เขาจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ยื่นออกมาหน่อยหนึ่งนะครับตัวหนาๆหน่อยเนี่ยมีขีดหนาๆหน่อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ เป็นขีดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมจะดูนะครับบริเวณมอม้าตรงนี้นะครับ ตัวมอม้าเนี่ยเขาจะหนานะครับผมเนี่ยตรงนี้เขาจะหนานะครับแต่ว่าตรงโค้งนะครับบริเวณตรงโค้งมอม้าตรงนี้เขาจะบางนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงตัวเขาที่เป็นขีดนะครับเขาจะหนานะครับแต่บริเวณโค้งตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะบางนะครับ บางและคมแบบนี้นะครับ จุดสังเกตที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับบริเวณนะครับที่ระลึกนะครับสระอาตรงนี้นะครับจะมีขีดคู่กันนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคมๆเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คมๆแบบนี้นะ เป็นขีดนะครับขึ้นมาคู่กันลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ คมๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณลอลิงตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับ ยื่นออกมานะครับในตัวลอลิงนะแล้วก็ปลายงองูเนี่ยเขาจะมีขีดนะครับคมๆเนี่ยตรงปลายงองูติดกับลอลิงนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ย ในตัวลอลิงนะครับเนี่ยเขาจะมีขีดนะครับคมๆเลยนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะแล้วก็ตรงงองูตรงนี้นะครับก็จะมีขีดนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหลังกันนี่ หูเจาะนะครับหูเจาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หูเจาะนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญกันนะครับพื้นผิวเหรียญของรุ่นนี้นะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยนะครับ พื้นด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นรอยเหนอะนะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะตึงกว่านะครับนี่เป็นรอยเหนอะลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นรอยเหนอะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับเขาก็จะนูนนะครับ ตรงกลางเนี่ยบางทีก็จะมีปั๊มแบนบ้างนะครับเหรียญโบราณนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะ จะเป็นรอยเนิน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 ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณฝั่งขวานะด้านล่างนะครับเราผมไล่มาตรงกลางนะครับ นี่พื้นนะครับไล่ไปทีละครึ่งเหรียญนะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับแบบนี้ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นรอยกลับๆนะครับรอยธรรมชาติของเขานะครับ เป็นสไตล์เฉพาะรุ่นนี้นะครับเนี่ยเป็นรอยเนิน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 พวกนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับของแท้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันข้างนะครับบริเวณหูนะครับก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณหูนะนี่ เดี๋ยวเราจะเลื่อนนะครับมุมเฉียงนะครับด้านบนฝั่งซ้าย นี่ครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับ อาจจะเป็นรอยเลื่อยนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับฝั่งซ้ายนะ นี่ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับฝั่งซ้ายนี่ จะเป็นข้างเลื่อยนะครับลักษณะแบบนี้ต้องจดจำให้แม่นนะครับ รอยตะไบนะครับรอยเลื่อยนะครับนี่ ใบเลื่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมเฉียงมุมล่างนะครับ มุมเฉียงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับ บริเวณหูนะครับ ลักษณะรอยเลื่อยนะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวา นี่มุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะ ตรงนี้นะดูจดจำรอยเลื่อยให้แม่นนะครับ อันนี้ก็คือด้านข้างนะครับมุมฝั่งขวา เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางฝั่งขวานะ ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับมุมล่างเฉียงล่างนะครับฝั่งขวา ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือมุมตรงข้างล่างนะครับฝั่งขวานะ การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมในรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านนะครับรักในพระเครื่องนะครับเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ